ดีค่ะ
ดีค่ะกราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ทีมของพวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียน สิทธิไพรวิทยา อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่องมหัศจรรย์เครื่องเตือนภัยอัจฉริยะจากวัสดุเหลือใช้ค่ะ
จัดทำโดยกระผมเด็กชายวิจิตร สิทธิภัยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ
ดิฉันเด็กหญิงจิรพัฒน์ลุงสมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงชุติการทาเกิด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
มูลเหตุจูงใจเนื่องจากบริเวณอำเภอแม่ใจอยู่ใกล้แนวเทือกเขา ซึ่งมีภูเขาโอบล้อมทุกๆด้าน จึงเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในฤดูฝนครับ
ทำให้ชาวบ้านในอำเภอแม่จันเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ส่วนไร่นาเสียหาย ส่งผลกระทบในด้านเกษตรการเป็นอย่างมาก ที่นาเกิดน้ำท่วม ไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิต แม้แต่บริเวณโรงเรียนก็ยังเกิดน้ำท่วมเช่นกันค่ะ
กลุ่มของพวกเราจึงได้คิดค้นเครื่องเตือนภัยอัจฉริยะจากพลังงานสะอาดขึ้นมา เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการเตือนภัยจากดินโคลนถล่ม น้ำท่วม และยังสามารถเตรียมให้รับมือได้ทันเวลาด้วยค่ะ
โดยใช้พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ ซึ่ง โดย มาแทนเป็นพลังงานให้กับสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะของเราให้ใช้งานได้ต่อไปครับ
วัตถุประสงค์ 1 เพื่อให้สามารถเตือนภัยน้ำท่วมและดินโคลนถล่มได้ทันเวลา
2. เพื่อให้สามารถเตือนภัยจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง จากบริเวณสะพานกลางหมู่บ้านได้ทันเวลา โดยสัญญาณไฟเตือนที่ประกอบขึ้นมาเน้นการนำพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์มาใช้ค่ะ
3 เพื่อให้ผู้ประดิษฐ์และนักเรียนทุกคนได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าเพิ่มเติมครับ
4. สามารถส่งเสริมการนำพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์มาใช้ จากวัสดุที่ไม่ใช้แล้วมาใช้ในชีวิตประจำวันและใช้ได้จริงในทุกเครื่องเตือนภัยค่ะ
5. เพื่อส่งเสริมการนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ 1 ลูกลอย 2 แผงโซลาร์เซลล์ 3 แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 4 ไดโอดและตัวเก็บประจุ 5 หลอด LED 6 ลำโพง 7 เศษไม้ 8 วงจร รถบังคับวิทยุของเล่นเด็กที่ไม่ใช่แล้ว
ขั้นตอนการดำเนินงาน 1 ขั้นตอนการกำหนดปัญหา ปัญหาของพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดพะเยา ประสบกับปัญหาน้ำท่วมและดินโคลนถล่มเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งค่ะ
ขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลบริเวณเขตอำเภอแม่ใจอยู่ใกล้แนวเทือกเขาซึ่งมีภูเขาโอบล้อมทุกด้านทำให้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมทั้งจากฝนตกและน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มอยู่บ่อยครั้ง และทางเดินก็ลื่นทำให้เกิดอันตรายในช่วงเฉพาะฤดูฝนทำให้ชาวบ้านในอำเภอแม่ใจเดือดร้อนไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ
3 คัดเลือกวิธีการประชุมคณะทำงาน โดยมีพวกเราและคุณครูที่ปรึกษาประชุมร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อชี้แจงถึงปัญหา ความเสียหาย เพื่อชี้แจงถึงความสำคัญของปัญหาความเสียหาย ที่กำลังเกิดขึ้นครับ
4. ค่าน้ำแบตและปฏิบัติการ จากข้อมูลที่พบ ถ้าน้ำถึง 100 มิลลิลิตร ติดต่อกันเป็นเวลา 2 วัน จะเกิดน้ำท่วมภายใน 24 ชั่วโมง โดยเราเชื่อมต่อวงจรโทรศัพท์เข้ากับขวดนม โดยเชื่อมขั้วบวกของปุ่มโทรออกเข้ากับลูกลอยในขวดนม ส่วนขั้วลบเชื่อมต่อกับลวดที่ขึงไว้ใน ระดับ 100 มิลลิลิตรในขวดนม เมื่อระดับน้ำถึง 100 มิลลิลิตร หมู่บ้าน มิลลิลิตรจะโทรหาผู้เฝ้าระวังภัยทันที โดยเราผลัดเปลี่ยนเวรประจำหมู่บ้านมาเป็นผู้เฝ้าระวังภัย และช่วยเหลือสิ่งแวดล้อม ส่วนที่ชาร์จแบตเตอรี่ เราใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ
เราได้เก็บข้อมูลในเขตอำเภอแม่ใจ จึงได้พบว่าในขณะที่ฝนไม่ตกติดต่อกันเป็นเวลา 2 วัน ก็ยังเกิดน้ำท่วมจึงได้หาสาเหตุของปัญหาก็คือ เมื่อระดับน้ำบริเวณต้นน้ำกลางหุบเขามีระดับสูงจากปกติ 30 เซนติเมตร ก็จะเกิดน้ำล้นแล้วน้ำป่าไหลหลาก เราจึงได้ประกอบวงจรที่ 2 โดย แกะวงจรรถบังคับวิทยุมาใช้เป็นตัวรับและตัวส่งสัญญาณ โดยเชื่อมขั้วบวกเข้ากับสัญญาณของวงจรวิทยุเข้ากับลูกลอยในขวดพลาสติก ส่วนขั้วลบเชื่อมต่อกับลวดที่ขึงไว้ในขวดพลาสติก แล้วนำไปติดตั้งที่บริเวณกลางหุบเขา ส่วนตัวรับสัญญาณของรถบังคับ วิทยุเราต้อง เข้าไปต่อกับลำโพงไซเรนที่กลางหมู่บ้านค่ะ
โดยติดไว้ที่คอสะพานใจกลางหมู่บ้าน เพราะเมื่อลูกลอยในขวดพลาสติกลอยมาถึงลวดที่ขึงไว้กับตัวส่งสัญญาณที่ก็จะส่งสัญญาณไปหาตัวรับสัญญาณที่ห่างจากแหล่งต้นน้ำ 4 กิโลเมตร เพื่อแล้วเกิดเสียงดังขึ้น เพื่อเตือนภัยให้ผู้ที่จะได้รับความเสียหาย ที่เราสามารถทำให้ มันลำโพงดังได้ เพราะว่าเราส่งคลื่นความถี่ 47 เมกะเฮิรตซ์ขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ซึ่งห่างจากพื้นโลก 52 กิโลเมตร และส่งสัญญาณกลับมาหา ตัวรับสัญญาณของเราได้อย่างแม่นยำ
ตารางที่ 4.1 การวัดค่าพลังงานไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์วันที่มีแสงแดดจัด 500 ลักมิเตอร์ แรงดันไฟเข้า 14.96 โวลต์ แรงดันไฟออก 12 โวลต์ เวลาที่ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ 2.39 ชั่วโมง วันที่มีแสงแดดจัด 1,000 ลักมิเตอร์ แรงดันไฟเข้า 15.01 โวลต์ แรงดันไฟออก 12 โวลต์ เวลาที่ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ 1.57 ชั่วโมง วันที่มีแสงแดดจัด 3,000 ลักมิเตอร์ แรงดันไฟเข้า 20.96 โวลต์ แรงดันไฟออก 12 โวลต์ เวลาที่ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ 1.05 ชั่วโมงค่ะ
ตารางการเปรียบเทียบความเสียหายจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ปริมาณน้ำฝนที่ตกติดต่อกันเป็นเวลา 2 วัน 50 มิลลิลิตร ทั้งก่อนและหลังใช้สัญญาณเตือนภัยไม่เกิดความเสียหาย ปริมาณน้ำฝนที่ตกติดต่อกันเป็นเวลา 2 วัน 800 มิลลิลิตร
80
80 มิลลิลิตร ไม่เกิดความเสียหายทั้งก่อนและหลังใช้ ปริมาณน้ำฝนที่ตกติดต่อกันเวลา 2 วัน 100 มิลลิลิตร น้ำท่วมเกิดความเสียหายกินบริเวณ 4 กิโลเมตร หลังใช้น้ำท่วมกินบริเวณ 4 กิโลเมตร แต่ไม่เกิดความเสียหายค่ะ
ตารางที่ 4.3 การเปรียบเทียบความเสียหายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติจากระดับน้ำในขวดนม ระดับน้ำในท่อ PVC 10 เซนติเมตร ทั้งก่อนและหลังใช้ไม่เกิดความเสียหาย ระดับน้ำในท่อ PVC 20 เซนติเมตร ทั้งก่อนและหลังใช้ไม่เกิดความเสียหาย น้ำในท่อ PVC 30 เซนติเมตร ก่อนใช้เกิดความเสียหาย น้ำท่วมกินบริเวณ 4 กิโลเมตร ภายในเวลา 24 ชั่วโมง หลังใช้น้ำท่วมกินบริเวณ 4 กิโลเมตร ภายในเวลา 24 ชั่วโมง แต่ไม่เกิดความเสียหายครับ
ตารางที่ 4.4 การเปรียบเทียบความเสียหายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ก่อนใช้และหลังใช้ไฟสัญญาณเตือน ระดับน้ำในท่อ PVC 10 เซนติเมตร ก่อนใช้ไฟสัญญาณและหลังใช้ไม่เกิดความเสียหาย ระดับน้ำในท่อ PVC 20 เซนติเมตร ก่อนใช้เกิดความเสียหาย 1 ครั้งต่อ 1 เดือน หลังใช้ไม่เกิดความเสียหาย ระดับน้ำในท่อ PVC 30 เซนติเมตร ก่อนใช้เกิดอุบัติเหตุ1ครั้ง 2 ครั้งต่อ 1 เดือน หลังใช้ไม่เกิดความเสียหายค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ 1. สามารถเตือนภัยจากน้ำท่วมดินโคลนถล่มได้ทันเวลา 2. สัญญาณไฟเตือนที่ประกอบขึ้นมา ได้นำพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์มาใช้ และสามารถลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากถนนลื่นได้ 3. ได้ความรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้า เพิ่มเติมและสามารถช่วยชาวบ้านและครอบครัวของตัวเอง จากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ 4. แผงโซลาร์เซลล์ที่ประกอบขึ้นมานำพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์มาใช้ ในวงจรได้จริง 5. ได้นำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
มาดูหลักการการทำงานกันนะครับ
อันนี้เราจะไปติดตั้งที่บริเวณต้นน้ำกลางหุบเขานะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมีระดับสูงกว่า 30 เซนติเมตร เราจะส่งสัญญาณไปยังไซเรนกลางหมู่บ้านค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะ เราจะต้องเติมน้ำให้เต็ม 100 มิลลิลิตรก่อนนะคะ ถ้าเราเติมน้ำถึง 100 มิลลิลิตรแล้วนะคะ เสียงโทรศัพท์ก็จะออกไปหาผู้เฝ้าระวังภัยทันทีค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นที่เราใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะมันก็คือแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่เป็นโทรศัพท์แล้วก็จะเป็นกรอบค่ะ ส่วนอันนี้เป็นที่ส่งเสียงออกจากสัญญาณค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ